เรื่องนี้ชาวเวียดนามแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ในบางความเห็นถึงกับตอบแบบติดตลกเลยว่า ที่เมืองไทยมีวิถีของการซีเรียสเรื่องมารยาทในการบีบแตรมากกว่าที่เวียดนาม เพราะฉะนั้นคุณจะเอาความคุ้นชินในแบบของเวียดนามไปใช้ที่เมืองไทยไม่ได้นะ โดยเรื่องมันเริ่มต้นจากชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับ หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาไปที่เมืองไทยแล้วเขาก็วิเคราะห์นะว่า ถนนหรือว่าการขับขี่บนท้องถนนในเมืองไทยนะดูอันตรายมากๆเลย ทั้งในเมืองที่มีการจราจรที่ติดขัด รวมไปถึงถนนที่สามารถทำความเร็วสูงๆได้ เพราะการไม่ใช้แตรของคนไทยทำให้ถนนเมืองไทยนั้นอันตราย และแทบจะไม่รู้เลยว่ารถจะมาจากทางไหน ซึ่งถึงแม้ว่าเวียดนามจะมีรถขับผ่านไปมาแทบจะทุกทิศเมื่อคุณเข้าสู่ตัวเมือง แต่ผมกลับคิดว่าบนท้องถนนของเวียดนามดูปลอดภัยได้มากกว่านะ อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าเสียงนั้นมาจากทางไหน มาทางซ้าย มาทางขวา หรือมาจากข้างหลัง หรือมาจากข้างหน้าเรารู้ได้หมดเลย นั่นคือการขับขี่ในเวียดนาม แต่เมืองไทยสิ่งนี้น่ะพอไปถึงแล้วเราแทบจะไม่รู้เลย และที่สำคัญรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับบนท้องถนนก็ขับกันอย่างรวดเร็วมากๆ คือมันเรียกได้เลยว่าพวกเขาขับได้เร็วมากกว่ามาตรฐานการขับขี่ในเวียดนามไปไกลเลย มันไม่ใช่แค่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงทำความเร็วได้มันก็ไม่ใช่แค่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ๆ แถมไม่มาพร้อมกับเสียงแตรด้วยทีนี้ประเด็นที่มันบันเทิงหลังจากนั้นนะครับก็คือคนที่เข้ามาตอบกลับนี่แหละครับซึ่งเป็นชาวเวียดนามคนอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์นะครับอย่างความคิดเห็นนี้นะครับก็ทำอึ้งไม่น้อยนะในมุมที่เขาเพิ่งรู้นะครับเขาบอกว่าคุณรู้ไหมที่เมืองไทยพวกเขาให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมความเกรงใจเป็นอย่างมากเลย แน่นอนว่าความเกรงใจมาพร้อมกับเรื่องของมารยาทที่ประเทศไทยนะมีมารยาทในการจะใช้เสียงแบบนั้นด้วยนะ คือเมืองไทยค่อนข้างจะซีเรียสมากๆเลยถ้าคุณทำเสียงดังจนเกินไปมันอาจจะทำให้บางคนเกิดความไม่พอใจก็เป็นได้โดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน อย่างการบีบแตรบนท้องถนนก็ไม่ต่างอะไรจากการเป็นการเสียมารยาทเลยนะ แม้ว่าคุณจะทำด้วยความหวังดีก็ตาม ซึ่งหนุ่มเวียดนามคนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาบอกว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอบนโลกใบนี้ แค่บีบแตรส่งสัญญาณให้กันนี่น่าจะทำให้เกิดความไม่พอใจได้ มันเป็นแบบนั้นได้อย่างไรกัน ผมคิดว่ามันเริ่มที่จะผิดเพี้ยนไปไกลแล้วนะ อันที่จริงผมคิดว่ามันไม่ใช่การแสดงออกที่ไม่สุภาพเลย มองตรงไหนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ก้าวร้าวเลยนะ ซึ่งคอมเมนต์ของอีกคนครับเขาเข้ามาบอกนะครับว่า นั่นเป็นเพราะคุณไม่ได้เปิดใจให้กับวัฒนธรรมที่แตกต่างอย่างไรกันล่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ต้องมองในมุมกลับกันของผู้คนในประเทศอื่นๆด้วยว่าในเวียดนามเราใช้การส่งเสียงแตรนี่มากจนเกินไปหรือเปล่า การบีบแตรในเวียดนามถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ใช้เสียงที่ดังแบบนั้นกันลั่นสนั่นเมือง นั่นเป็นเพราะเราก็เคยชินกันอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราไปทำสิ่งนี้ในประเทศอื่นๆทั่วโลก ผมคิดว่าเราน่าจะรู้กันดีนะถ้าคุณเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ ถ้าเราทำแบบในเวียดนามเป๊ะๆ มันอาจจะเป็นอะไรที่ดูไม่สุภาพได้เหมือนกันไม่จำเป็นเฉพาะที่ประเทศไทยหรอกเอาประเทศใกล้เคียงอีกหลายๆประเทศนี่แหละ คือถ้าถึงขั้นไปบีบแตรเมื่อเจอรถทุกคันเลยแบบที่ทำในเมืองใหญ่ของเวียดนามเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ดูไม่สุภาพได้เหมือนกัน แต่ความเห็นต่อมาครับบอกว่าแต่เมืองไทยน่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สุภาพอย่างเดียวนะ บางทีการบีบแตรที่มากเกินไปนั้น อาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สุภาพแล้ว อย่างไรก็ตามถ้าคุณเป็นคนทำได้อย่างถูกต้องจริงๆและบีบแตรให้กับพวกเขา แน่นอนว่าคนไทยไม่บีบแตรก็เพราะว่าจะหลีกเลี่ยงความไม่พอใจต่างหาก เพราะมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาที่ตามมามากกว่านั้นก็เป็นได้ ขณะที่ชาวเวียดนามอีกคนครับบอกว่าแต่ผมดูเรื่องนี้ผมก็รู้นะ ว่าคนไทยน่ะชอบความสงบมากกว่า ในทางตรงข้ามถ้าดูในเรื่องของภาษาที่สื่อสารออกมาเลย อะไรที่มันตรงกันข้ามกับความสงบ คนไทยก็มีโอกาสที่จะไม่พอใจได้ง่ายกว่าด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานเห็นก็รู้เลยว่าคนไทยชอบความสงบ แม้กระทั่งในตัวเมืองของพวกเขาการบีบแตรมีให้เห็นน้อยมากๆ เพราะว่านั่นคือพื้นฐานความคิดของผู้คนนั่นก็คือความสงบนั่นเอง พูดอย่างมีเหตุผลมากเลยนะครับคนนี้ ซึ่งความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแน่นอนมันเหลือเชื่อมากๆ เรื่องของความสงบนั้นถูกลามไปถึงเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนด้วย วัฒนธรรมไทยนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆ ความเห็นชาวเวียดนามอีกคนครับก็บอกว่าคุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าหลายๆเมืองใหญ่ในประเทศไทยหรือแม้แต่เมืองแยกย่อยต่างๆของประเทศไทยประชากรความหนาแน่นมันไม่ได้มีมากเท่า แต่พอเป็นที่เวียดนามไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนๆถ้าจับกลุ่มกันเป็นเมืองสักหน่อย การขับขี่บนท้องถนนมันเยอะมันวุ่นวาย อีกปัญหาหนึ่งก็คือการขับขี่ในเวียดนามอาจจะไม่ได้อิงตามกฎจราจรที่เป็นมาตรฐานสากลด้วยก็เป็นได้ แน่นอนกฎมีบังคับใช้แต่มันอาจจะไม่ได้ใช้ได้จริงในหลายๆพื้นที่ ผู้คนก็เลยต้องพึ่งพิงกับการที่จะต้องใช้เสียงนี่แหละ คือเสียงเป็นสิ่งที่บ่งบอกและก็ป้องกันตนเองจากเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยได้ในการขับขี่ ซึ่งนั่นคือวิถีของเวียดนาม แต่พอเป็นที่เมืองไทยก็เป็นวัฒนธรรมที่ตรงกันข้ามไปเลยอีกสิ่งหนึ่งก็คือผมคิดว่าคนไทยค่อนข้างจะรักษาหน้าสูงกว่าอยู่นะ คล้ายๆกับคนญี่ปุ่นเลยก็คือพวกเขาเสียหน้าไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันดูเหมือนว่าคนไทยก็ชอบที่จะหลีกเลี่ยงที่จะเจอกับปัญหามากกว่าด้วย มันก็เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ใช้แตรในการที่จะส่งสัญญาณออกไปนั่นเอง แต่เรื่องนี้ผมทราบข้อมูลมาเพิ่มเติมนะว่าคนไทยถ้าต่อให้พวกเขาขับขี่แล้วก็ผิดแล้วก็ถูกบีบแตรใส่ พวกเขาก็ไม่ค่อยยอมที่จะเสียหน้าสักเท่าไหร่ ผมคิดว่ามีบางคนที่เป็นแบบนั้นดูได้จากคลิปวิดีโอที่มาจากทางฝั่งไทย อันนี้นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะพูดถึงคลิปวิดีโอที่ ถ่ายการขับขี่บนท้องถนนในเมืองไทย แล้วก็มีคนหัวร้อนอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งชาวเวียดนามนะครับก็ได้เห็นคลิปวิดีโอจากทางฝั่งไทยด้วยนะครับ เขาก็เลยบอกว่าคือคนไทยจะซีเรียสเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเสียหน้าไม่ได้นั่นเองถ้าพูดภาษาบ้านเรานะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าแต่ผมคิดว่าเป็นเพราะคนไทยเติบโตมาอีกแบบมากกว่านะ คุณต้องดูที่เวียดนามเลยด้วยกันผมมาเติบโตมาในเมืองต่อให้ไม่ใช่เมืองที่ใหญ่มาก แต่ก็เห็นรถวิ่งกันว่อนเจียวจ้าวและผมก็ถูกสอนว่าจะไปข้างนอกเนี่ยขับรถก็ต้องบีบแตรส่งสัญญาณให้เขารู้นะ ว่าเรามาแล้วเราขับมาแล้วเราอยู่ตรงนี้นะอะไรแบบนั้น คือผมถูกปลูกฝังแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก นั่นคือเรื่องของการขับขี่ที่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียว แล้วมันก็ถูกสืบทอดต่อกันมาแบบนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามพอมองไปที่เมืองไทยผมคิดว่าคนไทยโดยทั่วไป พวกเขาน่าจะเติบโตมาในอีกแบบ วัยเด็กของพวกเขาอาจจะได้รับการปลูกฝังในเรื่องของการที่จะต้องมีมารยาทมีความเงียบสงบที่มากกว่าในแบบมาตรฐานเวียดนามมี แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ได้มองว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีมารยาทมันไม่ใช่เลย นั่นเป็นเพราะเราชินในอีกแบบนึงแล้วเราก็เติบโตมาอีกแบบนึง แต่คนไทยอาจจะอิงกับมารยาทในแบบที่จะต้องเงียบสงบเข้าไว้ซะมากกว่านะ ถ้าดูเปรียบเทียบกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นผมคิดว่าน่าจะเห็นภาพได้มากขึ้น เพราะผมรู้สึกว่าคนไทยได้รับอิทธิพลจากญี่ปุ่นไม่น้อยเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าแต่จริงๆเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต และก็เกี่ยวข้องกับบริบททางสังคมและก็ประวัติศาสตร์ด้วยมันเกี่ยวข้องโดยตรงเลย คุณต้องดูย้อนกลับไปที่เวียดนามมันมีความจำเป็นที่ต้องขับขี่แบบนั้น และที่สำคัญการบีบแตรเป็นอะไรที่อยู่กับเรามานานจนมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว แต่บริบทที่เมืองไทย พวกเขาอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับการบีบแตร อาจจะใช้แตรเฉพาะในช่วงสถานการณ์ที่คับขันจริงๆ ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าไม่หรอกที่เมืองไทยการบีบแตรน่ะถูกมองในแง่ลบซะมากกว่านะ น้อยนักมากๆเลยที่จะเป็นในแง่บวก คือโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นการบีบแตรรับกับอารมณ์ที่อาจจะอารมณ์ร้อนด้วยเนี่ย มันก็หมายถึงการที่ท้าทายอะไรบางอย่างหรือสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปอย่างชัดเจนบนท้องถนนนะ และอีกมุมหนึ่งการบีบแตรก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการแสดงการไม่ค่อยเคารพต่อผู้อื่นด้วย ซึ่งคอมเมนต์ของอีกคนนะครับมาตอบกลับซ้อนไปอีกทีนะครับ ก็บอกนะครับว่าแต่ก็แสดงให้เห็นได้ชัดเลยนะว่าคนไทยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการที่เคารพต่อผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่นมากๆ เพราะฉะนั้นการแสดงออกด้วยการบีบแตรเหมือนไม่ต่างอะไรเลยกับการที่ส่งสัญลักษณ์บางอย่างที่ทำให้อีกคนรู้สึกว่าไม่ได้รับเกียรติยังไงอย่างนั้น เรื่องนี้มันทำให้รู้สึกแบบนั้นได้เลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับก็บอกว่า มันก็เกี่ยวข้องมาจากวัฒนธรรมเรื่องของความเกรงใจนั่นแหละ พื้นฐานมาจากเรื่องความเกรงใจเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยบีบแตรแสดงว่าพวกเขาไม่น่าจะเกรงใจแล้ว โอ้พอมาอ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่ผมก็รู้สึกเลยนะว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาเป็นคนตลกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคือแสดงความเห็นในบางเรื่องนะครับ บางเรื่องอาจจะจริงจังนะแต่บางเรื่องก็เหมือนแสดงความเห็นกันเล่นๆตลกขำๆยังไงไม่รู้นะครับ คือถึงขั้นบอกเลยถ้าคนไทยบีบแตรนี่คือแสดงว่าเขาไม่เกรงใจคุณแล้ว <laughs> โอ้โห ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าไม่หรอกผมคิดว่ามันเป็นเช่นนั้น แต่ประเด็นก็คือเมืองไทยน่ะพวกเขาใช้แต่เฉพาะสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น สถานการณ์ที่ฉุกเฉินจริงๆและจำเป็นเท่านั้น หากมองดูดีๆมันมักจะเป็นเหตุการณ์ที่เฉพาะเจาะจงมากกว่า นั่นคือสิ่งที่จะต้องใช้เสียงแตรจริงๆ แต่พอเป็นที่เวียดนามเหมือนกับว่าแค่ออกไปบนท้องถนนก็เป็นสิ่งที่จะต้องจำเป็นตลอดเวลาเลย เพราะว่าการขับขี่นั้นไม่ค่อยจะเป็นไปตามกฎจราจรมากนัก แต่ถ้ามองดูดีๆอีกอย่างนะ เมืองไทยค่อนข้างจะปฏิบัติตามกฎจราจรมากกว่าเวียดนามโดยเฉลี่ย ดังนั้นความจำเป็นในการใช้แตรมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆ เพราะทุกคนปฏิบัติตามกฎมากกว่า สังเกตได้เลยว่าในเมืองใหญ่การฝ่าสัญญาณไฟจราจรจนทำให้ทางแยกถึงกับวุ่นวายแล้วก็แย่งกันขับขี่แบบที่เกิดขึ้นในเวียดนามในเมืองไทยเนี่ยเจอน้อยมากๆยกเว้นก็แต่สัญญาณไฟจราจรจะไม่ทำงานโดยพื้นฐานแล้วจะเห็นได้ว่าไทยนั้นมีกฎจราจรที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นคนไทยก็ปฏิบัติตามกฎจราจรโดยไม่ต้องพึ่งพาเสียงแตรจากรถของตนเองเพื่อที่จะต้องระมัดระวังต่อคนอื่นๆอะไรขนาดนั้น ขณะที่ชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่าประเด็นก็คือในเมืองใหญ่ของเวียดนามนอกจากจะมีจำนวนการจราจรที่แออัดมากๆแล้วแต่ประเด็นก็คือถนนนั้นก็น้อยกว่าด้วยพอถนนน้อยก็เลยทำให้การจราจรนั้นกระจุกตัวจำนวนรถที่อยู่ในเส้นทางเส้นทางหนึ่งก็เยอะกว่าทีนี้มันก็มักจะหนาแน่นและหนาแน่นไม่พอดันวุ่นวายด้วยบวกกับจำนวนรถจักรยานยนต์ที่มีอยู่อย่างมากมายมาผสมโรงกันอยู่ในถนนที่แคบมากๆดังนั้นคนขับก็เลยใช้เพื่อเตือนและก็บอกคนอื่นว่าจะต้องระวังกันหน่อยนะเอาจริงๆถ้าผมคิดว่าคนไทยอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นพวกเขาอาจจะใช้เสียงแตรกันมากขึ้นก็เป็นได้ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะไม่ใช้เสียงแตรเลยพวกเขาจะต้องใช้เพื่อเตือนคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน โดยก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นนะครับซึ่งคนนี้นะครับก็ออกตัวว่าเขาไปที่เมืองไทยบ่อยมากๆนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นสถานการณ์นี้เนี่ยคนไทยใช้เสียงแตรเพื่อเตือนแน่นอน แต่สิ่งที่คนรับรู้ต่อเสียงแตรมันจะต่างจากในเวียดนามนะสิประเด็นก็คือคนเวียดนามได้ยินเสียงแตรอ่ะก็รู้สึกว่าอ่าจะจะจะต้องระวังไว้สักหน่อยนะหรือก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องหงุดหงิดอะไรเลย แต่พอเป็นคนไทยต่อให้เจอสถานการณ์เดียวกันพวกเขาใช้เสียงแตรด้วยเหมือนกันแต่คนที่ได้ยินเสียงแตรนั้นอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหจะบีบอะไรกันนักหนาขนาดนี้เนี่ยคือสิ่งที่สื่อสารออกไปและคนที่รับรู้ไม่ได้รู้สึกว่าอ่าฉันอยู่นี่นะแล้วคุณต้องระวังด้วยอันนั้นคือสิ่งที่เสียงแตรเป็นตัวแทนของประโยคของคนเวียดนามก็คือฉันอยู่นี่นะระวังด้วยแต่พอเป็นที่เมืองไทยถ้าเป็นกรณีเดียวกันแล้วก็บีบแตรมันอาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นก็เป็นได้นะถึงแม้ว่าจะเป็นการบีบแตรเหมือนกันอันนี้ผมก็จะพยายามแปลให้เข้าใจในบริบทของคนไทยนะครับก็จะได้ฟังแล้วบันเทิงขึ้นนะนะคือบางคำศัพท์ที่เขาใช้มาหรือว่าบางประโยคที่เขาเรียกมาผมก็เอามาประยุกต์ให้มันเล่าในสไตล์ไทยได้สนุกขึ้นนะครับ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า แต่เมืองไทยเนี่ยมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากกว่ากฎจราจรในไทยค่อนข้างจะเข้มงวดมากกว่าเวียดนามผมเห็นเรื่องนี้กับตากฎข้อบังคับโดยเฉพาะในกรุงเทพบังคับใช้กันอย่างเป็นจริงเป็นจังมากกว่าแต่พอมาเทียบกับเวียดนามเมืองใหญ่ๆคล้ายๆกัน กฎจราจรเหล่านั้นน่ะไม่ได้สมบูรณ์แบบเต็มที่มันจึงต้องใช้เป็นเครื่องมือเสริมในการที่จะป้องกันตัวเองจากความปลอดภัยบนท้องถนนเรื่องนี้สำคัญมากๆแต่อย่างไรก็ตามผมเห็นด้วยนะว่าการไม่บีบแตรในอีกลักษณะหนึ่งก็ทำให้ถนนไทยอันตรายได้เหมือนกันโดยเฉพาะการขับขี่ที่รวดเร็วการขับขี่ที่รวดเร็วมากๆในหลายเส้นทางในประเทศไทยพวกเขาแทบไม่ใช้เสียงแตรกันเลยแค่ขับผ่านกันไปเฉยๆอย่างรวดเร็วและบ่อยครั้งสถานการณ์เหล่านั้นนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนครับบอกว่า อย่างไรก็ตามไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ แต่ละประเทศอาจจะมีวัฒนธรรมการใช้แตรที่ต่างกันก็เท่านั้นนั่นแหละ คือในเวียดนามถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องบวกหรือเป็นเรื่องลบ แต่พอเป็นที่เมืองไทยกลับหมายถึงเชิงลบซะอย่างนั้น คือไปในทางลบซะอย่างเดียวเลย ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาพูดแบบติดตลกนะว่า ถ้าคุณเลือกที่จะบีบแตรในเมืองไทย แน่นอนว่าคุณอาจจะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้ แต่คุณอาจจะมีปัญหากับรถข้างๆก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างอาจจะเลวร้ายพอๆกัน หรือบางทีโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุอาจจะน้อย ถ้าเอาแต่บีบแตรแบบในเวียดนาม อาจจะมีปัญหากับรถคันข้างหน้าก็เป็นได้ ชาวเวียดนามคนถัดมาครับบอกว่าการบีบแตรนั้นเป็นการกระทำที่ดีนะสำหรับที่เวียดนาม เราบีบแตรเพื่อหวังให้พวกเขารู้ว่าเรากำลังขับไปถึงแล้วนะ และเราอยู่ตรงนี้ ผมกลัวว่าผมจะไม่ถูกมองเห็นซะด้วยซ้ำนะ แต่พอเป็นเมืองไทยกลับให้ความรู้สึกว่า ผมไม่มีตัวตนไม่ต้องถูกมองเห็นนะดีแล้ว แล้วจากนั้นก็ค่อยๆขับไปตามเส้นทางต่างๆ ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับครับบอกว่าการขับขี่บนถนนในเมืองไทยมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คือคุณไม่ต้องไปบีบแตรใส่ใครเลย คุณแค่ขับขี่ไปตามเส้นทางของคุณค่อยๆไป ย้ำอีกครั้งว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องบีบแตรใส่ใครเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าถนนในประเทศไทยจะไปอันตรายในเรื่องของการขับขี่ที่รวดเร็วซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นการขับขี่ในตัวเมืองหรือการจราจรที่ติดขัด บอกได้เลยว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุได้น้อยกว่าในเวียดนามมากๆ เพราะโดยปกติทั่วไปแล้วคนไทยค่อนข้างจะระมัดระวังกันโดยพื้นฐาน แต่คุณมาดูที่เวียดนามสินี้ถ้าไม่บีบแตรกันเลย ป่านนี้ได้ขับรถเบียดกันไปมาทุกวี่ทุกวันอย่างแน่นอน คือคุณไปดูที่เมืองไทย คุณจะเห็นได้เลยว่าคนไทยโดยพื้นฐานระมัดระวังกันอยู่แล้ว แต่ที่เป็นปัญหาก็คือในบางส่วนที่พวกเขาขับขี่กันอย่างรวดเร็ว มันก็เลยทำให้การเกิดอุบัติเหตุในแต่ละครั้งดูค่อนข้างจะเสี่ยงมากๆ แต่ถ้าเป็นในพื้นที่เมืองที่มีการจราจรติดขัดคล้ายๆกัน หรือว่ามีการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไซค์ โดยพื้นฐานแล้วคนไทยค่อนข้างจะระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎมากกว่า แทบจะเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆเลยที่ฝ่าฝืนกฎจราจรอยู่ตลอด หรือว่าฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะไม่ทำอย่างนั้นกันแล้ว ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าเป็นเพราะว่าค่าปรับทางจราจรน่าจะสูงขึ้นหรือไม่ นั่นก็เลยทำให้ผู้คนค่อนข้างจะปฏิบัติตามกฎได้มากกว่า ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าคุณก็ชมไทยเกินไปนะ ในส่วนที่ผมเห็นว่ามีการฝ่าฝืนไฟจราจรก็มีด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าจำนวนมันอาจจะไม่เยอะเหมือนในเวียดนามเท่านั้น ประเด็นก็คือเวียดนามพอจำนวนมันเยอะกว่า ยิ่งถ้าเป็นการขับขี่ด้วยรถจักรยานยนต์ ยิ่งเห็นได้เลยว่าจำนวนในเวียดนามนั้นเคลื่อนตัวไปจำนวนที่เยอะกว่ามาก อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของจำนวนก็เท่านั้น ในเวียดนามคนเยอะกว่าประชากรเยอะกว่าโดยรวมทั้งประเทศโอกาสเจอ กับคนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเลยก็มีเยอะกว่าด้วยเช่นกัน ขณะที่ความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่าเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การอบรมในเรื่องของการขับขี่ รวมไปถึงเรื่องของการศึกษาที่เมืองไทยค่อนข้างจะก้าวหน้ามากกว่าเวียดนาม โดยพื้นฐานประชากรนั้นสามารถเข้าถึงการศึกษาได้มากและทั่วถึงสุดๆเลย นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นอยู่ ผู้คนก็เลยเรียนรู้ที่จะรู้จักปฏิบัติตามกฎจราจร ในขณะที่เวียดนามมีคนจำนวนมากเลยที่พวกเขาอาจจะไม่ได้เข้าถึงการศึกษา พวกเขาไม่ได้เรียนหนังสือซะด้วยซ้ำโดยเฉพาะคนรุ่นเก่าๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่แตกต่างอีกประการหนึ่งเลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าผมพูดเร็วเกินไปหรือเปล่า อย่าลืมมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในคลิปหน้าคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ